สวัสดีครับชาวโนเด้งทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire อีกแล้ว วันนี้ผมก็มีเพชรอยู่หกร้อยเก้าสิบแปดเพชรนะครับแล้วก็เราได้ท่าเต้นใหม่ไอ้ท่าทางใหม่ด้วยนะครับคือท่าทางกระทะใหญ่ๆ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็สวยเหมือนกันนะ ใน หนึ่งสองแล้วก็ ม้วนม้วนแล้วก็ ทุบไปเลยนะครับวันนี้เราจะมาสุ่มคริสคู่กันนะครับเอ้ยไม่ใช่คิดคู่มันเป็นคิดนะแต่ผมชอบผมชอบใช้ไงคิดคู่มันมันมันหลอยมากเลยนะคิดคู่ มาสุ่มกันเลยดีกว่าไม่ต้องรอช้าสุ่มเลย นี่นะครับเข้ามานี่ก็เจอเลยตอนนี้ผมน่าจะสุ่มไปแล้วอันหนึ่งนะครับก็เราไม่ต้องรอช้า สุ่มเลยดีกว่าไปเลยนะครับสี่สิบเก้าเพชร ลองมาดูนะครับก่อนนี้เราจะได้ไหมครับ ไม่ไหวเลย บวกเก้าสิบเก้าเพชรไปครับ โอ้เหลือห้าร้อยเพชร สี่ร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับ ได้เป็นนี้นะครับ สองร้อยสี่สิบเก้าเพชรไป โอ้โห ผมไม่ได้ทุกคน แต่ยังไม่ได้ยังไงมันต้องผมผมมันต้องมันต้องน่าจะเติมเพิ่มนะ ก็ เรามาต่อกัน part สอง part นี้ก็น่าจะยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับบ๊ายบายนะครับเจอต่อ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
part สองนะ